ย้อนกลับไปในยุคร้านเกมครองเมืองช่วงปี 2000 ถ้าผมทำถึงเกมแอคชั่นมุมมองด้านบน ที่คุณเนี่ยถือปืนกลและยิงเอเลี่ยนไปพันตัวเลือดสาดเต็มจอ เสียงปืนดังสนั่นหู ทุกคนคงตะโกนเป็นเสียงเดียวกันว่า Alien Shooter ตำนานเกมยิงแหลกแจกกระสุนจากค่าย Sigma Team ใครที่มีคอมพิวเตอร์ยุคนั้นต้องเคยมีติดเครื่อง แต่เดี๋ยวแล้วไอ้เกมนี้มันคืออะไรวะ หน้าตาเหมือนกันเปี๊ยบ UI ก็ใช่ เสียงเอฟเฟกต์ก็คุ้น แต่ชื่อเกมดันเขียนว่า Theseus Return of the Hero หลายคนอาจจะจำได้ลางๆว่าเคยเล่นมันบ้าง บางคนนึกว่ามันคือภาคเสริมของ Alien Shooter บางคนนึกว่าเป็น mod แต่นี่คือเกมจริงๆนะครับ เกมที่มีตัวตนจริงๆ จากผู้สร้างเดียวกัน แต่กลับมีชะตากรรมที่น่าเศร้ากว่าพี่ชายมันเยอะมาก ในวันนี้เนี่ย Art Talkative The Game จะมาขุดกรุเกมเก่าปัดฝุ่นความทรงจำสีเลือดสีเขียวด้วย และคำตอบว่าทำไม Theseus ถึงกลายเป็นลูกเมียน้อยที่โลกเกือบลืม และมันยังคุ้มค่าพอที่จะหามาเล่นอยู่ไหม เพื่อเข้าใจสถานะลูกเมียน้อยของเกมนี้ เราต้องย้อนกลับดูไทม์ไลน์มันก่อนนะครับ หลังจาก Sigma Team เนี่ยค่ายเกมรัสเซียประสบความสำเร็จจาก Alien Shooter ภาคแรกในปี 2003 พวกเขากำลังซุ่มทำภาค 2 ที่อลังการกว่าเดิมอยู่ แต่ปัญหามีอยู่ว่าการทำเกมใหญ่ของค่ายนั่นนะ มันใช้เวลาทำนานนะครับ และช่วงช่องว่างปี 2005 นี่แหละ ที่ Theseus Return of the Hero ถือกำเนิดขึ้น มันถูกวางตำแหน่งเป็น Standalone Expansion หรือเกมใหม่ที่ไม่ต้องใช้แผนภาคแรก แต่ไส้ในของมันเนี่ย คือการรีไซเคิล Alien Shooter มาเกือบทั้งดุ้น เรียกได้ว่า Sigma Team เนี่ยใช้หลักการ Zero Waste อย่างแท้จริงนะครับ Engine เดิม โมเดลเดิม เสียงเกือบเหมือนเดิม มีเสียงใหม่นิดหน่อย UI ใหม่นิดหน่อย ถ้าเปรียบ Alien Shooter เป็นข้าวมันไก่ร้านดัง Theseus คือข้าวมันไก่ร้านเดิมที่เปลี่ยนแค่จานใส่และบอกว่าเป็นเมนูใหม่นะครับ และไอ้ trick แบบนี้เนี่ย Sigma Team ช่วงหลังนี่คือลอยตัวมาก ใช้ trick เดิมกับเกมมือถือแทบทุกเกมเลยนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เกมนี้เนี่ยมีตัวตนแยกออกมาคือ premise นะครับ หรือพล็อตเรื่อง แทนที่จะเป็นทหารนิรนามบุกเข้าไปในแลบใต้ดิน เกมนี้ รับบทฮีโร่ที่ชื่อ Theseus ที่ต้องมาจากการฝึกเอเลี่ยน ที่หลุดออกมาอาละวาดในเมืองเล็กๆ แถบยุโรปตะวันออก แถมบรรยากาศช่วงแรกของเกมนี้เนี่ยดูแปลกตา ไปจากที่เราเนี่ยคุ้นเคยพอสมควรนะครับ แค่ดนตรีก็ต่างแล้วอะแล้วผมชอบดนตรีของ Theseus มากๆนะครับ มันโคตร unique อะดูเผินๆเนี่ยมันแค่การเปลี่ยนฉากหลังเนาะ แต่พอเล่นจริงๆเนี่ยก็จะพบว่าภายใต้หน้าตาเดิมๆของมันเนี่ย มันมีความโหดร้ายบางอย่างซ่อนอยู่ ที่ Alien Shooter ภาคแรกไม่มีนะครับ ในแง่ธีมกับเนื้อเรื่องอะนะ พื้นฐาน gameplay ยังเหมือนเดิมเนาะ run and gun ตามสูตรสำเร็จ เมาส์เล็งยิง ปุ่ม WASD เดิน ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน แล้วกิจส่วนใหญ่ก็คือฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า หรือไม่ก็ระเบิดรังมันให้หมด ไม่มีอะไรน่าปวดหัว แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการช่วยชีวิตนะครับ ตามชื่อการกลับมาของฮีโร่ มันจึงมีเหมือน quest เล็กๆที่มีคนเนี่ยเหมือนนั่งจับเข่าอยู่นะครับ และเอเลี่ยนก็ไม่ทำอะไรเลยเนาะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถช่วยเขาได้ และเขาเนี่ยก็จะลอยขึ้นสู่สวรรค์ คือผมไม่รู้เขาตายไปแล้วหรือเป็นวิญญาณอะนะ แต่สิ่งแฟนตายจับได้แม่นที่สุดนั้นคือความยากนะครับ ภาคนี้เนี่ยคือชื่อว่ายากและโหดหินกว่า Alien Shooter ภาคแรกแบบคนละเรื่องกันเลยจำนวนศัตรูในฉากมันโคตรเยอะ และบางฉากเนี่ยคือแทบไม่มีที่ยืน กระสุนที่มีเนี่ยก็แทบไม่พอใช้ นี่ความท้าทายที่เส้นบางๆระหว่างสนุกกับความน่ารำคาญแทบจะขาดจากกันนะครับ อาวุธส่วนใหญ่เนี่ยก็อิงมาจากภาคแรกแต่เหลือแค่6ปืนเท่านั้น โดยปืนที่มีก็ปืนพก ลูกซอง grenade launcher ปืนกล แล้วก็ปืนเลเซอร์ใหญ่นะครับ แต่ถึงแม้จะมีปืนเทพแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่รู้จะวิ่งหนี คุณก็จะเป็นแค่ปุ๋ยให้เอเลี่ยนในเกมนี้อยู่ดีนะครับ ถ้าสรุปคือมันคือ Alien Shooter แบบ hardcore ขึ้นบรรยากาศเปลี่ยนไปอะไรแบบนั้น แต่สิ่งผมชอบมากที่บอกไปเนาะคือธีมกับบรรยากาศเกมนะครับ ถ้า Alien Shooter คือแอคชั่นไซไฟในห้องแลบ Theseus คือหนังสยองขวัญเกรด B ในชนบท เกมเปลี่ยนฉากหลังจากฐานทัพล้ำยุคมาเป็นเมืองเล็กๆ บ้านนาป่าเขา และถนนลูกรังยามค่ำคืน ความมืดในเกมนี้ทำงานหนักมาก หลายฉากใน Theseus เนี่ยออกแบบมาให้มืดจนน่าอึดอัด แสงจากไฟฉายของเราคือที่พึ่งเดียว มาสร้างบรรยากาศความไม่ปลอดภัย ได้ดีกว่าการเดินในห้องแลบสว่างๆของภาคแรกเยอะเลยนะครับ สกอร์แบบศัตรูเนี่ยอย่างที่บอกไปมันก็ reuse มานะครับ เอเลี่ยนส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะๆ จะมีตรงแมงมุมนี่แหละที่เปลี่ยนนะครับ และดีไซน์ตัว spider เนี่ยก็นำมาใช้เป็นเอเลี่ยนพื้นฐานในภาค 2 ด้วย แล้วก็จะมีตัวแมลงระเบิดตัวเองนะครับ ที่ก็โผล่ในภาค 2 เช่นกัน และที่เจ๋งที่สุดคือมีบอส 2 ตัวนะครับ มีตัวที่เหมือนมิโนทอร์ตามตำนานเทพ แล้วก็ตัว Queen ที่ลักษณะของมันเนี่ย แล้วก็ความสามารถมันเนี่ย และต่อมาก็จะพัฒนากลายเป็น Queen ใน Alien Shooter ภาค 2 เช่นกัน และทำไมเกมที่สนุกและยิงมันขนาดนี้ถึงกลายเป็นลูกเมียน้อยล่ะ เหตุผลแรกก็คือช่วงเวลากับการพัฒนานะครับ Alien Shooter 2 เนี่ยเปิดตัวในปี 2007 ด้วยกราฟิกที่สวยงามกว่า ระบบ RPG เต็มรูปแบบ Theseus เนี่ยใช้ engine เก่าอยู่และดูตกยุคไปในทันที เหตุผลที่2ก็คือแบรนด์ ก็ชื่อมันเนาะมันไม่ได้ชื่อ Alien Shooter อ่ะมันเป็นชื่อ Theseus Return of the Hero แต่คนเนี่ยอาจจะไม่รู้ซ้ำว่าไอ้นี่มันเกมอะไรนะครับ แต่ถึงงานเนี่ยตัวเกมก็จะทำมาสนุกสไตล์ shooter อยู่ด้วยบรรยากาศธีมของเกมไม่เหมือนใครเนี่ย ก็ถือเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็แนะนำให้หลายคนเนี่ยอยากมาลองเล่นมากนะครับถ้าคุณเนี่ยคิดถึงความรู้สึกดิบๆของเกมยุค 2000 ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่สาดกระสุนใส่ทุกอย่างที่ขยับได้ Theseus คือยาพิเศษนะครับ และถึงแม้มันเนี่ยจะเป็นลูกเมียน้อยแต่มันฟรีนะเพราะเกมนี้เนี่ย Sigma Team เนี่ยใจดีนะครับแจกฟรีตั้งแต่เดือนลืม <laughs> ลูกเมียน้อยจัดจนแจกฟรีนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่อยากเสียเงิน20 บาทตอนลดราคากับภาคแรกเนี่ยก็มาลองภาคนี้ก่อนก็ได้นะครับไปหาโหลดมาได้ Theseus เนี่ยอาจจะไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกจดจำแต่สำหรับเด็กติดเกมร้านคอมยุค 2000 เนี่ยเขาคือฮีโร่ที่ช่วยฆ่าเวลาให้เราได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ